สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆนะคะมาดู บอนสีเก่านิลเสนนะคะนี่ นิลเสนตัวนี้เป็นบอนเก่า เขาจะมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อคล้ายๆกันนะคะ ก็จะเป็นสุรเสนนะคะ อันนี้เป็นนิลเสนนะคะ นี่ต้นสูงเลยทีเดียวนะคะนี่ ต้นสูงมาก อันนี้เราเลี้ยงไว้ในตู้นะคะนี่ กระดูกเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ หูเขาจะลึกหน่อย นี่นะคะ ดูเม็ด สีชมพูเต็มใบพร่าเต็มใบนะคะ กระดูกเขียว นี่ หูชิดนะคะ หูชิด อันนี้ ลึกลงไปนะคะ ตรงหูลึกลงไป นี่นะคะ ให้เพื่อนๆดู การพร่าของเม็ดสีชมพูเขานะคะ เต็ม เรียกได้ว่าเป็นจุดสวย เป็นบอนสีเก่าที่มีเอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ก้านใบออก เขียวเขียว เขียวคล้ำหน่อยนะคะ นี่ เหมือนม้าลายนะคะก้านเขา นี่ก็ถือว่าเป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้หามาเก็บไว้นะคะ เป็นบอนเก่านะคะที่ ถามว่าหายากไหมก็ไม่เชิงยากเกินไป แต่ถ้าจะเลี้ยงให้สวยก็ ยากอยู่นะคะ มัน เหมือนกับว่าเขา ใครเลี้ยงเก่งก็ เขาก็จะเป็นพุ่มเป็นกอ แต่ของ Pinmook นี่มีอยู่ประมาณ3ใบ4ใบนะคะ ไม่เคยเกินนี้เลย นี่แต่ก็ถือว่าเขาสวยเลยนะคะ อันนี้น่าจะลงหัวนะคะ เหมือนเขาผัดใบทิ้งใบน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อีกไม่นานก็คงจะ ได้ผ่านะคะ เหมือนกับว่าเขาผัดใบเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ถึงเวลาที่ เขาจะลงหัวเขาเราก็ เอามาทำจำนวนได้นะคะ อันนี้นิลเสนนะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ห่างหายไปหลายวันนะคะ กลับมาพบกันกับ บอนเก่านิลเสนนะคะ นี่บอนสีใบสวยๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ